ถึงแม้จะไม่เคยติดอันดับไอดอล K-pop ยอดนิยมเลยนะคะ แต่ถ้าถามว่าปีที่ผ่านมาไอดอลหญิงคนไหนใครกันนะคิวแน่นที่สุดก็ต้องคนนี้ค่ะ Natty สมาชิกชาวไทยหนึ่งเดียวของวง Kiss of Life ค่ะ ซึ่งปีที่ผ่านมานะคะ สามร้อยหกสิบหก วันเธอมีคิวงานไปแล้วถึง ห้าร้อยแปดสิบสาม งานค่ะ นอกจากงานเพลงที่ถือได้ว่าเป็นปีทองจากความร้อนแรงของซิงเกิลอย่าง Sticky แล้วนะคะ Natty ก็ยังไปปรากฏตัวในฐานะแขกรับเชิญในรายการทั้ง on air ออนไลน์ ไปจนถึงได้ประกาศรางวัล เค บี เอส Entertainment Award ร่วมกับพิธีกรดังค่ะยูแจซอกอีกด้วย
성공 했구나 느낀 게 지 금 유 재석 선배 님과 함께 이렇게 시상을 할 수 있다 는 게
ทั้งยังเป็นไอดอล K-pop ที่คิวแน่นติดอันดับที่สิบสามของวงการนะคะ
정말 정말 영광 스럽 고요. 믿을 수가 없네 요.
ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ที่ผ่านมาด้วย
아, 정말 다시 한번 우리 또 어, 우리 키스 오브 라이프가 올 한 해
ซึ่งผลคะแนนดังกล่าวค่ะรวบรวมโดยแอปพลิเคชัน Blip ค่ะ ซึ่งให้ข้อมูลเรื่องของตารางงานของศิลปินกับบรรดาแฟนคลับค่ะ ส่วน K-pop ฝ่ายชายที่งานชุกที่สุดชุกที่นี้นะคะ คือมากถึง หกร้อยเก้าสิบเจ็ด งานในปีที่ผ่านมาเลยคุณผู้ชม ก็คือ Jaehyun ค่ะ เป็น leader ของ Boys Next Door ค่ะ เป็นบอยแบนด์หน้าใหม่ที่อยู่ในช่วงเดินสายโปรโมทผลงานภาษาญี่ปุ่น แล้วก็โปรโมท อี พี อัลบั้มชุดที่ สาม ในช่วงปลายปีที่ผ่านมาค่ะ รายงานดังกล่าวนะคะ ยังสรุปรายชื่อศิลปินสุดขยันที่ออกผลงานใหม่มากที่สุดคือ เอ็น ซี ที นะคะ ซึ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ยมีผลงานออกมามากถึง สี่สิบเก้า เพลง ส่วนอันดับที่ สอง ตกเป็นของ บี ที เอส ค่ะ ที่ออกผลงานมากถึง ยี่สิบ เพลง ทั้งๆที่สมาชิกสมาชิกแทบทั้งวงนะคะ อยู่ระหว่างการรับใช้ชาติ สำหรับไอดอลนะคะที่ชนะรางวัลในรายการเพลงมากที่สุดในปีนี้นะคะ ก็ตกเป็นของเกิร์ลกรุ๊ปสุดแหวกแนวค่ะ aespa นั่นเอง